โหระพาผักปุ้งกวางตุ้งแตงกวาผักเหล่านี้นะคือผักสวนครัวสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาสัมภาษณ์คนเลี้ยงต้นแบบนะคะที่ปลูกผักเอาไว้กินเองค่ะสวัสดีค่ะ,ดคะเดี๋ยวให้พี่แนะนําตัวนิดนึงนะคะค่ะนางสาวรุล,ลักษ์ตรงชื่อนะเป็นผู้ช่วยหมู่บ้านหมู่ที่สิบตำบลกระเชิดค่ะค่ะวันนี้เราก็มาอยู่วันที่ตําบลกระเีิดนะคะ พี่ชื่ออะไรนะคะชื่อน้อยนาค่ะพี่น้อยนาเดี๋ยวให้พี่น้อยนานะคะช่วยแนะนาหน่อยค่ะว่าที่บ้านเนี่ยปลูกเป็นผักอะไรบ้างอ๋อค่ะก็มีกะเพรานะคะแล้วก็มีใบติว้วแล้วก็มีดอกสลิดมีชะอม,มนะคะมีพริกเป็นบางส่วนค่ะตะไคร้ใบมะกรูดค่ะมะระกอแล้วก็เพกา นี่คือปลูกไว้กินเองหมดเลยปลูกะะไว้กินเองค่ะแล้วก็เหลือแบ่งให้เพื่อนแบ่งให้เพื่อนด้วยเพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน,นะคะอันนี้คือผักปลอดสารพิษเลยใช่ไหมปลอดสารพิษค่ะนี่นี่ถั่วพูด้วยนะคะหลังจากที่ปลูกแล้วเสริจความประทับใจยังไงบ้างคะก็เหลือกินก็แบ่งขายแล้วก็แจ่งเพื่อนบ้านลดรายจ่ายด้วยเพิ่มรายได้ด้วยเมื่อกี้ได้ยินมาว่าได้เมล็ดพันธุ์จาก พอชออ่าอันไหนคะเป็นเป็นมาริพานอันไหนอ่าเป็นเป็นกะเพราแล้วก็เอ่อได้ไอ้ดากแคร์ดอกแคร์ค่ะแล้วก็พริกมะเขือก็ที่พอชอแจกมาเป็นสองสองค่ะค่ะค่ะแล้วยังไงบ้างคะพบแบบอันนี้ก็คือมาดูแลตอนเวลาว่างคะคะค่ะใช้เวลาว่างใช้เวลาที่เราบางทีฝนตกอะไรไม่ได้ลงสวนไม่ได้แล้วก็มาถอนหญ้ามาดูแลตรงนี้ค่ะค่ะ เดี๋ยวไปดูผักกันเลยค่ะตั้งอะคะอันนี้อันนี้ดอกสลิเขาเรียกอะไรดอกกระจรป่ะอ๋อนี่ดอกกระจรเนี่ยเอาออกดอกแล้วล่ะนั่นแหลมีอะไรอีกดอกผักสวยๆงั้นเลยค่ะ และอันนี้เป็นใบติวบ้วเป็นแถวอ๋อเป็นแถวใช่เด็ดได้นะกำลังเด็ดเลยกำลังอเอาไปกินได้เป็นแถวรอบกนแพงฮะคือผักสวนครัวอ่ะข้างล่างชะอมเป็นแถวชะอมชะอมรอบรั้วเหมือนเดิมชะอมรอบรั้ว <c oughs> อุ้ยมะกรูดแบบหอมอ,อันนี้เป็นชะอมเริมรัว้ว ค่ะเดี๋ยวให้พี่นานะคะเชิญชวนทุกคนให้มารวมปลูกผักกันหน่อยคะ่ะค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะสาชิกทผกท่านนะคะคือปลูกผักรืมรู้ว่าเราไม่มีเนื้อที่ทําสวนเราก็สามารถใช้เนื้อที่ที่ริมรั้วของเราอะ่ะสามารถปลูกผักปลอดสารพิษไว้ทานได้คะ่ะเหลือก็ขายแล้วก็แจกเพื่อนบ้านได้คะ่ะเรเชิญชวนทุกท่านนะคะถือว่าเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะแถมยังมีผักไว้กินเองค่ะสดตันชิ่ด้วย เลือกินก็เอาแจกจ่ายแล้วก็มีการค้าขายบ้างค่ะทั้งลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้เปในรตัวเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่นามากเลยนะคะสดีค่ะ